เปิดวันเลยเนาะลำโพง
ใช่มึงบังคับให้เขาเปิด
อ้าวตายอย่าไปพูดอย่างนั้นสิเขารู้หมดคนข้างๆอายุเท่าไหร่คะ
อีกฝั่งหนึ่ง
ยังวัยรุ่นอยู่ครับ
ครับ
ยังไม่แต่งงานด้วย
อ้าว
ใช่
ไอ้หลอกนี่มาไง
พี่แต่ว่าถ้าพี่แต่งงานพี่จะเชิญผมไปปะ
เชิญดิเชิญไปร้องเพลงเย้เย้เย้อะ
ได้ผมจะไปร้องเพลง ผมจะไปร้องเพลงเพลงในงานงานแต่งพี่ ไม่น่าเลยไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
ตื่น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 
แล้วพี่ก็เต้น
ตื่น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 
แต่ผมจะไปร้องร้องเพลงให้พี่ในในวันแต่งงานผมจะตั้งใจร้องเลย จริง
กลัวว่ะ
จริงๆเอ้าผมร้องเพลงเพราะนะ
เหรอ เหรอ
ถ้าผมไปร้องเพลงงานแต่งให้พี่ผมจะร้องเพลง <coughs> It's the world
ดีดีชอบเพลงนี้ เฮ้ยได้ดอกกุหลาบ
ขอบคุณครับ พี่อู๋ please singing อะไรอะ Hello from Latin America พี่อู๋แต่งเลยไหมคะ
แต่งเลยไหมล่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นพี่พี่เต๋อ
ไม่ใช่กรอ่ะแต่งกรเลยไหมล่ะมาแข่งกันกรแปะ
ได้ผมแต่งกลอนเก่งนะ
เอามาสิ
อยากจะบอกให้ทุกคนนั้นได้เชิญชม
อืม แสนสุขสมนิยมสี่จุดสี่อ่ะ
อันนี้ก้อนสิบอันนี้ก้อนสิบอยากจะบอกให้ทุกคนนั้นได้เชิญชมพี่ต้องสิบอ่ะมา
อ่า
ยาก
ในชีวิตนี้กูไม่เคยแต่งกรสิบเลยอ่ะ
อันนี้ก้อนสิบนี่ก้อนใหม่เอางี้ถ้าผมเกิดยุคนั้นสุนทรภู่ไม่ได้เกิด
มันเหมือนมันไม่มีอ่ะ จริงไหมเนี่ย
อืมสุนทรเขาคงสี่สุภาพ
อ่า
ของผมก็คือของผมก็คือของผมไม่ใช่โครงสี่สุภาพด้วยโครงห้าสกปรก
แต่เป็นโครงสิ <laughs> นึกว่าจะไปทางหยาบคาย
โครงหกจกกระเปด
อืมแล้วถ้าคงเจ็ดอ่ะ
ประมาณนี้
คงเจ็ด
จะส่งเร็วสิ
<laughs>
<laughs> อย่าส่งเร็วสิเอาส่งเร็วอ่ะ เอาส่งเร็วเกินอ่ะ ลาลาลาย one million
One million ยัง
ยัง one million ต้าอู่อัพโหลด dance together
เออลันแหละ
Ti amo Ti amo เดสกาเฮ้ย
เฮ้ยคนดูสี่พันเลยอ่ะ
คนดูสี่พันครับประมาณนี้แต่ว่าอันนี้คือ
โอ้จุดพลุละจุดพลุขี้เอด
จุดขอบคุณครับคี present รัศมีปะเนี่ย
เออสับสนสับสนนะ
สับสนมืดมน ดูเหมือน
ดูเหมือน
จบแล้ว
เออเฮ้ยทำไมร้องเพลงเดียวกันได้
เฮ้ยไก่อร่อยปะ
มันร้องว่าอะไรนะ
จุดธูปจุดธูปจุดธูปคีเอทพรีเซนต์พรีเซนต์
คีทูคีเอ็ด present รัศมีน้องผลสับสนสับสนสับสนดูเหมือนดูเหมือนดูเหมือนจบแล้วมีมันมีต่อ
สับสน และดูสับสน ดูเหมือนดูเหมือนดูเหมือนจบแล้ว อะไร
อะไรต่อวะ ใครเป็นเด็กมหาลัยบ้าง
โหแรงมากเลยในห้องนี้ไม่มีเลยสักคนนะ
คนร้องเพลง
ศิลปากรมะเนี่ย พี่จากไหนนะ
บี พี ยู
ดิ
ธุรกิจบัณฑิต
พี่อะ พี่อะ
โทรหายแพน
ศิลปากรนี่ไง
ไม่รู้เขาร้องเพลงช่องไหนกันแล้วเขาศิลปากรเพลงเขาแปลกมาก
ศิลปากร
อ๋อ
เหรอ
เขามีมุกเพลงแบบมูสเลอะไรของเขาก็ไม่รู้เนี่ย
เหรอ
เออศิลปเราเข้าไม่ถึง
เป็นภาษาเหมือนภาษาฝรั่งเศส
เป็นบาลี
เขายากเขายากเพลงเขายาก
ลาติน
มีมีอยู่
ศิลปากรบุญญจินดาไง
เมื่อกี้ร้องว่าอะไรนะ
มองซี่ก็ไม่มี
นั่นมันดังพันกรไม่แก้เลยเหรอ
มอง มัน แหละ
ไม่ได้ ออฟโรดไปไหนอันนี้เป็นเรื่องของออฟโรดนะทุกคนถ้าออฟโรดไม่ได้บอกหรือลง
มันนานเกินนะ
story เนี่ยผมไม่มีสิทธิ์จะบอกถึงแม้ผมจะสนิทหรือรักกันมากแค่ไหน
เฮ้ย
ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเขาจะบอกเองนะครับ I won't tell you upload business นะ sorry
อ้าวไหนออฟโรดบอกว่าออฟโรดอยู่ที่ไอ้
อาจะไปพูดสิ
อ๋อโทษโทษโทษ
อวยพรวันเกิดล่วงหน้าออฟโรดไปไหนอยากรู้ทำไม
เฮ้ยขึ้นทำไมเรา
อยากรู้ทำไม
เขาถามเฉยๆ
ไม่ให้รู้
เอ้า
เรื่องส่วนตัวเอารถไปไหนอันนี้เรื่องส่วนตัว
เหรอ
บางทีเขาอาจจะไปทำวัด
ไปทำ ไปทำวัด ไปทำวัด
เออ เอออาจจะไปทำวัดหรือเปล่าบางที สวดมนต์
เออ
ดูเหมือน
ดูเหมือนจบแล้ว
อ๋อดับธูป
ดับทูบเหรอไม่กูไม่ได้เคยร้องท่อนดับทูบ
ใครเคยร้องบ้างไหมฮะ
จุดทูบจุดทูบคีเอทอะ
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ อย่าโทษน้ำตาลเลยบางทีอาจจะเป็นที่สันดานเธออุ๊ย
โอ้ตาย
แรงมาก
โหดกันนะ
นี่ใครเขาพูดกับเราแบบนี้
เออแต่มันพูดเองหรือเปล่า
ใช่โยฟู Have you seen snow No เสียใจโซเสียใจ เห็นคลิปล่าสุดม่อนแล้วอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
ห่าน
หง
ห่าน
หง
ห่านมันต่างยังไงกันอ่ะ
หง ห่านเนี่ยปากจะแบนๆหงอะปากจะ
หง
จะจะแหลมๆหน่อย
เอางี้ส่งมาอีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะไม่เห็น
นั่นแน่
นี่
นั่นแน่
นี่
นั่นแน่
ไม่เห็น Wow your Thai is so good thank you โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยส่งมานี่ไง
ปากแบนขนาดนี้
เอออาจจะเป็นห่านอาจจะเป็นห่าน
เห็นมาล่ะ
ห่านห่านหรือหงเป็นสัตว์เป็นสัตว์น้ำป่ะ
ห่าน ห่านมันก็ว่ายน้ำได้
อ่ะแล้วถ้าอย่างงี้ถ้าเป็นโลกแบบใต้น้ำมันจะเป็นไงอ่ะเขาใครส่งมาให้ดูหน่อยดิ
อันนี้ดูสิอุ้ยอาภูมิกลับมาแล้วสวัสดีครับ
เฮ้ยตายแล้วเออเสือนี่เฮ้ยสวัสดีสวัสดี
หงเหรอครับ ไม่เชื่อขอดูอีกรอบได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวจะช่วยตัดสินใจว่าหงหรือห่าน
หงหรือเปล่ามันไม่น่าเป็นห่าน
หงหรือห่าน ไม่เชื่อหรอก โอ๊ยอันนี้คาร์บอย
อันนี้หนวด
อันนี้หนวดไม่ใช่หนวด
แล้วเป็นไร
ขนจมูก
อืมมันจะยาวจะไม่เล็มหน่อย
หงครับพี่ swan เขาบอก swan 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 โอเค
สวอน เป็ดใครบอกเป็ดเดี๋ยว
no no not duck นะ
ไม่ใช่เป็ดไม่ใช่เป็ดแน่
中文中文可爱七夕我还没有说什么东西为什么跟我说可爱怎么了
ๆเคอไอ้แปลว่าอะไร
น่ารัก
อืม
หงค่ะ หงไทยด้วย
ไม่ใช่หงไทยนั่นมันอีกอัน
ผมชอบเพลงนี้มากเลยช่วงเนี้ย
อะไรอ่ะ
ติดอยู่